เรียนท่านผู้อำนวยการทวีศักดิ์สุขใส คณะกรรมการประเมินเพื่อพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางฐิติมาแข่งขัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตูมเสน่ราชวิทยาคม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ค่ะ นำเรียนข้อมูลส่วนตัวโดยสังเขปก่อนนะคะ นางฐิติมาแข่งขัน อายุ ห้าสิบแปด ปี อายุราชการ สามสิบห้า ปี การศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ ปัจจุบันรับเงินเดือนอันดับพศสาม ขั้น หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ รายละเอียดในการปฏิบัติงานการสอน รับผิดชอบวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง สามทับสอง และ สามทับสาม จำนวน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ สอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง และ สามทับสอง จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ กิจกรรมลดเวลาเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง สามทับสอง และ สามทับสาม จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ งานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ทำหน้าที่งานธุรการห้องเรียน จัดทำป้ายนิเทศกลุ่มสาระต่างๆ จัดบริบทและบรรยากาศในห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งผลิตสื่อต่างๆ เพื่อใช้ประกอบกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยค่ะ เป็นคณะกรรมการฝ่ายงบประมาณ รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน ทำหน้าที่จัดทำเอกสารเกี่ยวกับรายการอาหารกลางวันและอื่นๆค่ะ รับผิดชอบอาหารเสริมนม ทำหน้าที่รับและแจกนม ตามระยะเวลาการรับส่งนมทุกครั้งค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสอนนักเรียนเต็มกำลังความสามารถ จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ด้านคณิตศาสตร์ มีคะแนนสูงขึ้นทั้งคะแนนเฉลี่ยในชั้นเรียน และคะแนนระดับชาติ เอ็น ที ค่ะ และในช่วงสถานการณ์โรคโควิดนี้ ดิฉันได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand ค่ะ งานด้านอื่นๆ ทำหน้าที่ครูเวรรักษาการวันหยุด ช่วงเวลากลางวันค่ะ ทำหน้าที่ตรวจเวรช่วงเวลากลางวันค่ะ และดิฉันได้ร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนทุกครั้ง ตลอดทั้งงานชุมชนต่างๆ ได้ร่วมงานตามโอกาสที่สมควรค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจ จากการที่ดิฉันได้มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการสอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ชั้น ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ได้คะแนนร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกเก้า ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศบวก สิบหกจุดสองสอง ค่ะ และเด็กหญิงสุจิรามาลีหวน ได้คะแนนสูงสุดด้านคณิตศาสตร์ ระดับโรงเรียน เก้าสิบสี่ คะแนนค่ะ เชิญชมภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอบคุณค่ะ